สวัสดีครับ ผมชื่อชัยณรงค์แสงตา ชื่อเล่นครูอาเทอร์ ปัจจุบันกำลังศึกษาปริญญาในค่ายมวย รุ่นที่ 1 ทำงานบริษัทนะครับของเอกชนรับเหมาก่อสร้าง หลังจากเลิกงานผมก็จะมาประจำอยู่ที่ดีแคทลอนสาขาบางนา เป็นครูมวยสอนการออกกำลังกาย การป้องกันตัว สิ่งที่ผมเข้ามาเรียนนะครับปริญญาในค่ายมวย สิ่งที่คาดหวังของผมที่แรกก็คือ คิดว่าเกินความคาดหมายนะครับในส่วนของผมก็คือผมมองว่านะครับอายุ 57 ทำงาน 8 ชั่วโมงต่อ 1 วันหลังจากทำงาน แล้วยังมีเวลามาสอนมวยมาเรียนหนังสือ ผมเรียนจันทร์ถึงพฤหัส1 ทุ่มนะครับแล้วมีอาทิตย์ onsite นะครับผมมองไว้ว่าเวลาทุกคนมีเท่ากัน ถ้าทุกคนรู้จักการจัดการบริหารเวลาทุกคนทำได้ครับ ผมจะให้ตัวเองเสมอว่า เราต้องทำได้ จากการที่เราได้รู้นะครับในสิ่งต่างๆ ในการเรียนรู้วิธีการสอน วิธีการพูด การจัดการเรียนการสอนภาษา และประโยชน์ที่การได้รับเมื่อก่อน ผมเป็นคนที่อายนะครับไม่พูด แต่พอได้เรียนรู้หลักการวิธีการพูด การสื่อสารว่าเราสื่อสารกับใครต้องใช้คำพูดแบบไหน อันนี้มีผลมากครับที่ส่งให้ผมนำมาใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วการเรียนการสอนนะครับมันมีแผนการเรียนการสอนว่าเราจะสอนเด็กผู้ใหญ่คนชราที่มีอายุมากอย่างไร เรามีการประเมินนักเรียน พอเขาเข้าใจเราปั๊บเนี่ยทำให้เขาอยากที่จะเรียนผมเคยนะครับสอนเตะอย่างเงี้ยครับต่อยอย่างเงี้ยครับแต่เดี๋ยวนี้ครับผมก็จะมาบอกเลยว่าวิธีการเตะอย่างไรอะไรเงี้ยครับคือเราอธิบายส่วนการเรียนการสอนก็จะเพิ่มมีทักษะมีขั้นตอนนะครับก็คืออธิบายสาธิตปฏิบัติสรุปนำไปใช้และยังไงนะครับคือเขียนจุดประสงค์กับใครวิธีการสรุป มันสามารถไปต่อยอดได้ ประโยชน์ของมวยไทยหรือว่าการเรียนรู้เนี่ยมันได้อะไรรู้ไหมครับสังคม เศรษฐกิจหรือว่าธุรกิจหรือว่าเผยแพร่ ผมมีความสุขมากเลยทุกคนให้ความเคารพแล้วก็เหมือนว่าแลกเปลี่ยนแล้วก็ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับ ขอเชิญชวนนะครับนักมวยหรือเทรนเนอร์ที่มีความรู้กับมวยนะครับมีเวลาว่างที่อยากจะมาเรียนปริญญาในค่ายมวยนะครับอย่าบอกว่าไม่มีเวลาคนอื่นทำได้เราต้องทำได้แล้ว คุณจะต้องเป็นผู้ชนะและสำเร็จครับผม ขอบคุณครับ